สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะตอนนี้
ฮะในป่ายังมีขายอีกเหรอเนี่ย
พวกเราขึ้นเขามา
ขาย
จนถึงจุดที่พักอยู่
อ๋อ
บน ภูเขายอดสูงที่อยู่
นึกว่าขาย เอาไม่กินฟรี
ตรงบ้านพ่อน้องเดฟหรือบ้านพี่ดอนนะฮะตอนนี้
ในป่าก็ยังมีแซนด์วิชนะคะเนี่ยค่ะ
พากันมานั่งพักท่าอยู่ตรง
ขอให้เดินมา
ใครปวดเมื่อยไปฉีดได้นะครับ
แอ่งน้ำแอ่งน้ำที่อยู่บนหุบเขา
กระเท้าแพงเส้น
ได้นะคะมีแซนด์วิชนะคะทำมาเผื่อทุกคน
แห่งนี้นะฮะเป็นแอ่งน้ำ ก็อยู่
มัน
ก็เหลือนั่งรอ
เดี๋ยวจะนั่งพักก่อนนะ นะครับ
เอาเลยนะคะ
นั่งรอเพื่อนที่
อ่าตอนนี้มีคนมาทำการซื้อแซนด์วิช
ทยอยทยอยมาอย่างขาดอีกสามคนนะฮะรอลุงจิมมี่
เนี่ยมีแซนด์วิชค่ะ
กับ
มีแซนด์วิชมานะ
อ่านะคะ
แฟนของแม่คำใสแล้วก็พันเดฟนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดถ่ายคลิปก่อน
เสิร์ฟถึงป่าเลยทีเดียวนะ
พันคล้ายนะครับพันคล้ายนะครับ
นี่ค่ะแซนด์วิชนะคะ
ก็
แซนด์วิชขายยังไง
เลยถือโอกาสนั่ง
แซนด์วิชขายยังไง
ถ่ายคลิป
กินได้เลยค่ะ
สั้นๆให้พี่น้องได้ดูได้ชมเป็น
ค่ะ
อ๋อแซนด์วิชนี่กินฟรีถึงบ้านค่อยจ่าย
บรรยากาศของพวกเรานะครับของพวกเราเอง
ค่ะมาค่ะทานได้เลย
ตังค์ อ๋อทานได้เลย
ครับ
ค่ะ
อ่า
กินวันนี้
อ่าแซนด์วิชนะคะ
เอ็มถึงปีหน้า
แซนด์วิชค่ะ
ร้อนมากเลยครับพี่น้อง โอ้มีแซนด์วิชขึ้นมาบนเขาด้วยนะพี่น้อง
มีพงด้วย
ทันสมัยเนาะ
อ่าหมดแล้วนะคะจ้ะ
โอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดยัง
ก็ทำมาเผื่อทุกคนค่ะนะคะแอดแอนก็
หมดหรือยัง
เอ่อไม่ได้ไม่ได้แบบ
หมดแล้ว
ทำมาเยอะนะคะจ้ะ
ใช่
อ้าวมาลงกินอะไรอยู่ตรงนู้น
เก็บขยะ เก็บขยะ
กินทำไม
เดี๋ยวผมจะแวะกินข้าวก่อนนะ
ก็นั่งพักพัก
กินข้าวไหมกินข้าวไหม
พัก
มานามีอะไรกิน
อ่า
กินอยู่ไหน
แล้วเราก็ยังมีขนมปี๊บอีกนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ
ขนมปี๊บ
กินไหมพี่มานา กิน
อ่ะ
ขนมปี๊บมาชอบเลย
เลย
นี่ค่ะ ขนมปี๊บนะคะก็
กองทัพเสบียงที่คนตามมานะพี่น้องนะ อ่า
เอามาเผื่อทุกคนค่ะ
สิบเอ็ดสามสิบสี่กินก่อนดีกว่า
อ่า
นะคะนะคะ อ่านี่ค่ะพักเอาแรงก่อนนะคะ ไป
โอ้คุณวนาคุณวนาเปิดลุยก่อนคนเดียวเลยนะครับดูมานาสตอรี่อ่ะพี่น้อง
เอาไปให้เอ่อทางนู้นคุณพงทางนู้นโจ้ทางนู้นข้างหน้า นี่ค่ะ อ่านะคะแบ่งแบ่ง
มีคนฝากมาให้
ขนมไส้สับปะรดนะครับหรือขนมปี๊บนั่นแหละครับ
โอ้โห พี่มานา
อ่า
ต้องแบ่งเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ
เออแบ่งเจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อพี่น้อง
อ่า เปิดก่อนคนอื่นนะ
เออเรียกเจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อี
ม เจ้าภาพเขาไม่ประสงค์ออกนามเขาบอกว่าฝากไว้กับตัน
ใครกันเนาะเจ้า
โจ
แต่ว่า
ภาพออกนามใครกันนะ
โจ เอากลับมาคืนด้วย
ถ้าพี่แบกมา
อืม
สวัสดี สี่พัน
เออ
อืม
สองร้อย ท่านนะครับ
นี่ค่ะแบ่งๆกันนะคะแบ่งๆกันกินก่อน
ขนาดนั้นเสีย โอ้โห
พักกันก่อนนะคะ
สุดยอด
อืม
ไปกันหมดแล้ว
ก็ทุกคนก็จะได้มีแรงเนาะ
เขาจะไปแล้วเหรอ
อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชเจนะคะทานได้ก็ทานได้ก็ไม่ได้ก็ทานไปเลยนะคะจ้ะเพราะอยู่ในป่าเราไม่เลือกแล้วเนาะ จ้ะนี่สอนเนาะ
ก็อ๋อรู้สึกกัปตันกับอ่ากัปตันกับมนาสองคนนี้รู้สึก
กัปตันกินอีกแล้วใช่ครับกิน สามรอบแล้วนะ
ฮะกัปตันกินสามรอบ
ไอสอนได้อะไรมากิน
อ่า
ได้กะเพราร้าน
ได้กะเพรา
อืม
ปลาซอ
นะคะ ร้านกะเพราปลาโซนะคะอ่ะ
อืม
งานหนิงทานขนมค่ะ
กอง กองทัพเสบียงก็ขนกันมากินข้างบนนะฮะ
ไม่ได้มาเพื่อบอก
ค่ะ
บอกพี่มนาเอามาให้ไอ้
เห็นมีไข่ต้มมีมีใครเอาไข่
ตอนนี้เราเก็บอาหารนกไปก่อนนะคะ
โกโก้ไล
ขึ้นมาไหม
เดี๋ยวเราพักไปประมาณตอนบ่าย
ก็มีนะ เปียกับป้าซอ
ตอนนี้ตรงนี้ไปคือแยกเราไปคือหมวดกับลุงจิมมี่นะ
เนี่ยอันนี้คือเสบียงนะคะ
นับที่กี่คน
ของกัปตันก็มีแต่ไม่ได้
ไปกี่คน เห็นเห็นมีสี่คนเมื่อวาน
เฮ้ยก็ไม่เอาน้อย
เมฆนับไปดิตอนนี้กี่
มานี่ มานี่มานี่มานี่
เมฆนับดิ
นี่กลับที่นี่
แยกเราไปสามคน
ว่ากระเป๋าของเราก็จะเริ่มโล่งแล้วนะคะ
อ่าสำหรับอ่าคลิปสั้นๆที่อยู่ระหว่างพักนะฮะพักรอเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนของ
เยอะ
พวกเราที่ เรียงหน้ากระดานกันเดินมานะฮะ อ่า
น้องเสือบอกกัปตันว่าอยากกิน
ตอนนี้ก็มารวบรวมกันอยู่ตรงนี้นะสำหรับคลิปนี้ตาทองชาแนลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ อย่าลืมติดตามชมกดไลค์กดกำลังใจตาทองชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ